ค่ะ น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ป้ามาขอส่งสภาวะธรรมอาหารสองมื้อค่ะ คือเหตุการณ์เมื่อวาน ช่วงที่ ปั่นน้ำผักผลไม้ มันเผลอตัวไป มันบอกว่าตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะกินแบบว่ายืดเวลาให้ได้มากที่สุด คือ วันก่อนก็จะกิน8 โมงตอนนี้มันพอเมื่อวานมันก็จะแบบว่าจะยืดเวลาดูซิให้กินสายที่สุด มันจะทำได้ไหม และพอดีมันไปปั่นน้ำผลไม้ประมาณสัก8:30กว่าๆแล้วมันไปเผลอชิมไปคำหนึ่ง ก็ไปบอกกิเลสแบบว่า เฮ้ยไม่ได้ เราตั้งใจไว้ว่า เราจะกินให้สายที่สุดยืดเวลาไปให้ตึงที่สุด ก็เลยเอามันมาวางเก็บ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็ไปทำภารกิจ อื่น จนได้ประมาณ9:30ก็เอาน้ำผักปั่นมาจะมากิน มันเห็นเนี่ยมันเหมือนน้ำผักปั่นมันเหมือนแยกน้ำแยกเนื้อออกเป็นสองอย่างเนี้ยในแก้วเดียวกัน มันก็เลยบอกมันไปบอกว่า มันก็เหมือนกับ ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ ไอเหตุการณ์แบบเนี้ย มันเคยแบบว่าทำแบบเนี้ยแล้วมันก็ไม่เอาว่ากินหน่อยเดียวพอแต่อันนี้ก็เลยสอนกิเลสออกไปว่าเองจะทำแบบเก่าไหมที่แบบว่ากินนิดเดียวแล้วเททิ้ง บอกไม่เอา น้ำผักปั่นนี่มันมีประโยชน์ กินเข้าไป เพราะว่าเราไม่เอาตามใจมันที่แบบมันเคยทำแบบเดิมๆกินเพื่อประโยชน์ ก็กินได้ค่ะ แล้วก็มากินข้าวพร้อมกับ เมื่อวานก็เป็น ผัดผักที่มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าเอ้ยกินเอาประโยชน์นานๆกินทีนึง แต่มันก็กินเร็วนะคะไอ้กิเลสมันก็กินเร็วบอกก็เลยถามว่าจะกินเร็วทำไม สะสมความใจร้อนอีกแล้วนะถ้าเอง ไม่อยากใจร้อนเนี่ยเองก็ต้องเคี้ยวช้าๆแต่แบบไม่ต้องช้ามากก็ได้เคี้ยวให้ช้าลงกว่าปกติมันก็เลยบอกมันว่าให้เคี้ยวช้าๆมันก็เลยทำตามแต่มันก็กินของที่ไม่ชอบอ่ะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ มันรีบก็เลยถามว่ามันจะรีบเพราะอะไร มันบอกมันหมายตาไว้ว่า มันอยากกินเต้าหู้ทอดกับน้ำจิ้ม มันบอกว่ามันชอบน้ำจิ้มถั่ว ก็บอกถ้าจะกินยังไงก็ได้กินอยู่แล้วแหละเองเคี้ยวช้าๆก่อนตอนนี้เพื่อว่าเองจะได้ไม่ต้องไปสะสมความใจร้อนไงเพราะความใจร้อนสะสมมากๆๆเข้า ทั้งวันทั้งวันหลายๆเหตุการณ์เข้า มันก็ยิ่งร้อนขึ้นร้อนขึ้น แล้วก็ไม่เวลา ความ ใจร้อนเนี่ยมัน อยู่ในตัวมากๆเข้าแล้วเวลาจะ ตัดสินเรื่องเหตุการณ์อะไรเจอเหตุการณ์อะไรเองก็จะไม่มีสติ พอไม่มีสติปัญญาก็ไม่มีสติไม่มีปัญญาเองก็จะเอาไอ้กิเลสมาเป็นตัดสินอารมณ์ร้อนๆในเหตุการณ์ต่างๆจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆมันร้อนมันรุ่มไปหมดแทนที่จะเอาปัญญามาตัดสินมันจะมีความใจเย็นแล้วเวลาเองมีความใจร้อนเองคำพูดทุกอย่างก็จะส่งผลเป็นแบบอารมณ์ร้อนๆและใครก็จะไม่มาเข้าใกล้ใครก็ไม่อยากคุยด้วยทำอะไรก็จะมีร้อนรนตลอดทำให้มันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นก็เลยบอกกิเลสมันไปประมาณนี้มันก็เลยโอเคมันก็พยายามหนึ่งเคี้ยวช้าๆแล้วก็ไออาหารที่จะได้กินต่อไปมันก็ไม่ค่อยทุรนทุรายรีบไปกิน แล้วก็สรุปก็คือ มันก็ทำได้เป็นแบบว่าอย่างกินได้ตามลำดับแล้วก็ออกช้าๆหน่อยค่ะแล้วก็พอมาสำรวจเหตุการณ์เลยทั้งวันแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดที่มันกินผ่านมาเออมันไม่รีบร้อนมันดูเหตุการณ์อะไรพอเจออะไรมันก็จะมีสติแล้วก็ใช้ปัญญาคิดใคร่ครวญแต่ละเหตุการณ์แต่ละวันแล้วก็คุยกับกิเลสได้อย่างมีสติค่ะขอส่งการบ้านครูรุประมาณแค่นี้ค่ะขอสัมมาทิฏฐิด้วยค่ะ
สรุปกินกี่โมง คะป้า
กิน9:30ค่ะวันก่อนนู้น
เออ
กิน8 โมงยืดได้ถึง9:30ค่ะ
โอ้ไอ้ที่ต่อล้อต่อเทียงนี่ยืดออกมาแป๊บหนึ่งเออเคยกินเช้า
ค่ะ
ยืดออกมาสายๆหนึ่งกิเลสทวง
ค่ะ ค่ะ
เออ เอาดังนั้นเอาฝึกไปนะคะแล้วกินหนึ่งมื้ออยู่เหรอเนี่ยป้า
ไม่มื้อเหมือนก็สองมื้อนะคะคุณรู้ก็มันลดซอสด้วยมันเห็นค่ะคุณรู้
กินสองมื้อ
มันเห็นแบบที่มันไม่ชอบกินไอ้ผัดเนี่ยมันบอกว่าที่มันจะไปกินไอ้เต้าหู้ทอดอ่ะไอ้ผัดอะมันสีจืดๆแบบว่าไอ้สีแบบจืดๆใส่เกลือเนาะผัดน้ำเต้าอย่างเงี้ยก็จืดๆอย่างนั้นแหละมันก็เลยแบบ คุยกับกิเลสเหมือนกันว่ามันยังไม่ชินอีกเดี๋ยวไม่ ชอบแบบกินเอาประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกมันก็กินได้
อืม อ๋อ
ค่ะ
กินสองมื้อมื้อหนึ่งประมาณ8-9 โมงอีกมื้อหนึ่งกี่โมงอ่ะป้า
นู่น อ่า3-4 โมงเย็น
อ๋ออ่าอ่าโอเคกินสองมื้อนะคะ ดังนั้นเอากินไปนะคะโจทย์คือกินสองมื้อ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ซีอิ๊วถูกไหม
ค่ะ
เอาทำไปส่วนหนึ่งมื้อเนี่ยนานๆทำทีก็ไม่ว่ากันถูกไหม เก็บแต้มเก็บแต้ม
ค่ะ
ดังนั้นเอา
อาทิตย์ละวันค่ะคุณลูก
ว่า
อาทิตย์ละวันไอ้มื้อหนึ่งอ่ะ
เออเอาพัฒนาไปนะคะป้าเพ็ญศรี ฝึกนะคะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ส่วนไอ้อะไรนะของอร่อยอะไรอีกนะผัดหมี่อะไรอ่ะ
ไอ้เต้าหู้ทอด กับน้ำจิ้มถั่ว
ทำไม
ค่ะป้าเอามา
ทำไม
ป้าเอามากินต่อจากข้าวด้วยบางทีมันเจออาหารเมื่อวานอ่ะมันไม่ค่อยชอบไง มันมันจืดจืดป้าก็เลยมาโอ้ยกินเร็วๆมาแล้วมาจะมากินน้ำจิ้มถั่ว กับเต้าหู้ทอด
เอาป้าอย่าทำหลายเรื่องดิ เราบอกป้าแล้วนะคะจะทำสองมื้อโจทย์คือซีอิ๊ว นะคะสองมื้อคือซีอิ๊วนี่คือโจทย์ของป้าแล้วก็หนึ่งมื้อสัปดาห์หนึ่งกิน สัปดาห์หนึ่งโผล่มาหนึ่งวันคือหนึ่งมื้อนี่คือโจทย์ของป้า
ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นกินได้หมดเลยอย่าไปทำหลายเรื่องดิ
ค่ะอืม
เต้าหู้หรือผักเนี่ยจะกินของอร่อยก็ไม่ว่ากันเพราะไม่ใช่โจทย์เข้าใจไหม
ค่ะ
ของอร่อยอื่นๆไม่ใช่โจทย์ของป้าป้ากินได้เลย
ค่ะ
อย่าไปทำโอ้โหอันนั้นก็กิเลสอันนี้ก็กิเลสอันโน้นก็กิเลสโอ้ยทำเยอะขนาดนี้
อันนี้ คือตอนแรกป้าส่วนมากป้าทำอาหารน่ะกับข้าวแค่อย่างเดียวแต่ตอนนี้แต่ก็ให้มันกินกับคุณรู้แต่ว่ามันรีบมันรีบ มันบอกว่าไม่อยากกินช้าละมันจะไปกินเอาเต้าหู้ทอดที่รอรอหน้ามันอยู่ค่ะคุณรู้
มันไม่ใช่โจทย์ของป้ารีบก็กินเข้าใจไหม
ค่ะ
ดังนั้นมันไม่ใช่โจทย์ป้าอย่าไปทำหลายโจทย์รีบก็กินแบบรีบมันแหละแล้วยังไง
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ศีลของป้า เดี๋ยวป้าเดี๋ยว เดี๋ยววันใดวันหนึ่งป้าจะได้ทำ
อืม
เออค่อยๆเคี้ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะได้ทำตอนนี้ไม่ใช่โจทย์เข้าใจไหม
ค่ะ
โจทย์ของป้าคือสองมื้ออย่างมั่นคงทำได้แล้วไหมอ่ะทำได้แล้วใช่ไหม
ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ค่ะ
สองมื้อยังมั่นคงไม่ได้อีกเหรอ
บางทีเวลามันบอกว่าเวลามันป่วยมันส่งมือไม่ได้หรอก
เอออย่าไปนับตอนป่วยเอาปกติ
อ๋อปกติได้อยู่ค่ะ
อ่าสองมื้อมั่นคงแล้วปกติ อันนี้ก็ทำได้แล้วก็เลยให้เพิ่ม การไม่กินซีอิ๊วมาถูกไหม
ค่ะ
ทำได้ดียังซีอิ๊วเนี่ย
ได้นานแล้วค่ะคุณรู้
อ๋อทำได้ระดับหนึ่งเอาทำไปเรื่อยๆกิ๊บไม่รีบ ให้ทำโจทย์นี้ไปเรื่อยๆ ซีอิ๊วแค่นี้แหละทำอยู่แค่นี้แหละส่วนของอร่อยของอร่อยหรือขอหรือรีบกินไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอาเลยลุย
ค่ะ
กินเลย
ค่ะ
อยากรีบอะไร
โอ
กินไปเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
เพราะ ไม่ใช่อะไรดอกสองมื้อก็จะทำซีอิ๊วก็จะทำ ไอ้กินช้าๆอย่ารีบก็จะทำจะทำไปซะหมดตกลงป้า
<laughs>
เก่งมากเรื่องไงในการล้างกิเลสป้าจะทำไปซะหมด
ไม่เก่งค่ะ
เออตกลงขนาดจับตัวเดียวยังจับไม่ถูกเลย จับไม่อยู่เลยอันนี้จับ
ค่ะ
ขึ้นเรือขึ้นเรือเหยียบกี่แคม
โอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะมั่วเลยอ่ะ
เออดังนั้นขนาดตัวเดียวยังไม่ทำไม่ได้ดังนั้นจะกินเร็วกินช้าก็ปล่อยให้มันกินไปจะกิน
<laughs> เอา
อร่อยไม่อร่อยก็ปล่อยให้มันกินไปอย่าไปยุ่งกับมัน ประเด็นคือสองมื้อนะสองมื้อสองมื้อทำได้แล้วก็ประเด็นซีอิ๊ว
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
ค่ะโอเคค่ะ
ทำเท่านี้ทำให้ได้ก่อน
โอเคค่ะครูลูกวันนี้
เออ
ป้าตั้งตะบะไว้นะเดี๋ยวพรรษานี้ไปพยายามแบบไม่กินซีอิ๊วเข้าพรรษาเนี่ยค่ะครูลูก
เอานั่นแหละทำซีอิ๊วทำแต่ซีอิ๊วนี่แหละ จะสองมื้อ จะหนึ่งมื้อบ้างเป็นบางครั้ง
ค่ะ
ทำอยู่แค่นี้แค่นี้ก็ไม่น้อยนะจะบอกให้
ค่ะ
แค่นี้นะเยอะนะจะบอกให้วันวันมันดิ้นคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่กับซีอิ๊ว
ค่ะ
วันวันมันดิ้นคลุกคลิกคลุกคลิกจะไปสามมื้อเห็นไหม น้อยไหมน่ะ
ไม่น้อยค่ะ
ไม่น้อยส่วนเรื่องอื่นเหรอช่างหัวมัน เรื่องอื่นเป็นกิเลสช่างหัวมันอยู่กับมันไปก่อนว่าไงว่ากันเพราะ เรายังไม่ทำเข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะครูลูก
จบ
ค่ะ
อย่าโลภมากเลยอันนี้พูดหลายครั้งแล้วเนี่ยอย่าโลภมากดิ
ค่ะ
อาสาธุเอาใครจะคุยด้วยจะส่งกำลังใจเชิญค่ะ
กราบขอบคุณค่ะ
เอาใครโลภมากเหมือนป้าเพ็ญศรี
ส่งกำลังใจให้ป้าเพ็ญศรีค่ะ
ทำซะหลายเรื่องเลย
อ่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวส่งกำลังใจด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะอาภารัตน์
ส่งกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ป้าเพ็ญศรีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะแม่เพชร
ส่งกำลังใจให้ป้าเพ็ญศรีนะคะ
ขอบคุณค่ะอาลี
เป็นกำลังใจให้อาเพ็ญศรีด้วยนะจ๊ะ สู้ๆจ้ะ
พี่แอด
ส่งกำลังใจป้าเพ็ญศรีค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกบ
ส่งกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะหนูปุ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะครูรุขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านค่ะจะสู้ต่อค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ เออรู้จักไหมลดกิเลสแบบพอเพียงอ่ะรู้จักไหม
ค่ะรู้จักค่ะมีแต่ความ
อ่ะถ้าลดกิเลส ถ้าลดกิเลสแบบโลภมากนี่ตกลงได้ลดกิเลสหรือได้โลภมาก
ได้โลภมากค่ะ
เออตกลงจะลดกิเลสได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ใครในห้องนี้ลดกิเลสแบบโลภมากใครใคร ใครลดกิเลสแบบโลภมากโลภจะลดให้เร็วๆอันนั้นก็จะลดอันนี้ก็จะลดอันโน้นก็จะลดลดไปหมดเลย
เคยแล้วไม่รอดค่ะ
ลดกิเลสแบบโลภมากใครอีก นะคะ ลดกิเลสแบบโลภมากอ่ะมันเป็นองค์ประกอบเพิ่มกิเลสรู้ไหม มันไม่มีทางลดได้ยกเว้น เรามีของเก่า ดังนั้นไม่ต้องรีบว่าจะลดหลายตัวให้เก่งก่อน พอลดกิเลสได้เก่งใช่ไหม
เสียง
อ้ายคนเก่งแล้วนี่กวาดไปเลยจะ กวาด5ตัวพร้อมกันมีใครว่าไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าเก่งแล้วเป็นเซียนแล้วกวาด100ตัวพร้อมกันมีใครว่าไหม
เป็นเซียนแล้วไม่มีใครว่าค่ะ
ประเด็นคือ เซียนสักตัวหรือยังเอาจะไปลดหลายตัวเนี่ยเอา
ยังค่ะ
ตัวเดียวยังไม่รอดเลย ดังนั้นเนี่ยรู้จักนะ ตั้งศีลรู้จักพอเพียงรู้จักมักน้อยไปทำนะคะจบ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ